เบียร์พร้อมพงษ์ยืดอกภูมิใจ หมอลำเพลงแรกในชีวิตก็ติดชาร์ต เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยแล้วครับ ลูกทุ่งหนุ่มหล่อเสียงมาตรฐานสูงอย่างเบียร์พร้อมพงษ์จากค่ายแกรมมี่โกลด์สุดปลื้มกับซิงเกิลเจ็บกว่านี้กับแม่นตาย หมอลำเพลงแรกที่ตนทำเองในนามม่วนซื่นสตูดิโอได้เสียงตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดี ล่าสุดติด สิบ อันดับเพลงฮิตทางคลื่น เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเบียร์พร้อมพงษ์เผยความรู้สึกและขอบคุณทุกกำลังใจว่าต้องขอบคุณคลื่น เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยที่ให้โอกาสหมอลำเพลงแรกในชีวิตของเบียร์เข้าไปติดชาร์ต เก้าสิบ ขอบคุณแฟนๆที่ช่วยกันฟัง ช่วยกันขอและให้กำลังใจกันมาครับไม่ว่าเพลงอะไรของเบียร์ออกไป แฟนๆก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี ขอบคุณสื่อทุกๆท่านทั้งโซเชียลวิทยุทีวีที่คอยถามไถ่ข่าวคราวของเบียร์ให้แฟนๆได้รับรู้กัน ซึ่งทางทีมข่าวก็ได้ถามอีกว่าเพลงนี้เบียร์ทำเองทุกขั้นตอนเลยหรือไม่ เบียร์ก็ได้บอกว่าบอกเลยครับเพลงนี้เบียร์ทำเองตั้งแต่เลือกเพลง คือมีโอกาสทักเฟซไปหาอาจารย์ลำไพมณีวงศ์ที่ท่านแต่งเพลงหมอลำให้พี่มนต์แคนแก่นคูนก็ได้มีโอกาสพูดคุยและบอกให้อาจารย์แต่งหมอลำให้สักเพลงหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็แต่งให้ก็เป็นเพลงนี้เจ็บกว่านี้กับแม่นตาย และเป็นเพลงแรกที่ขออนุญาตทางผู้ใหญ่ทำ ผมทำเองกับมือเลย เลือกห้องอัดเอง ทำโปรโมทเอง ทำ เอ็ม วี เอง ถ่ายเอง ก็ฝากแฟนๆติดตามผลงานของผมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ เรียกว่าเบียร์พร้อมพงษ์พัฒนาฝีมือตัวเองได้อย่างรวดเร็วมากๆ ทำเพลงกับแกรมมี่โกลด์ก็ดัง ทำเองก็ดีอีกต่างหาก เอฟ ซี อย่าลืมเข้าไปรับชมรับฟังเพลงของเบียร์ได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วย แล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ